โชว์ K Classroom ในวันนี้นะคะ ก็มาจากการที่แพรสัญญาไว้สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ว่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนประโยคที่ใช้สั่งอาหารที่ประเทศเกาหลีกันค่ะ อย่างแรกที่สำคัญที่สุดและเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ก็คือการใช้ตัวเลขในภาษาเกาหลีเนี่ยมีถึง 2 แบบค่ะ แบบแรกคือแบบภาษาเกาหลี และแบบที่ 2 คือแบบที่ออกเสียงแบบจีนค่ะ ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมไปลองหากันดูนะคะว่าทั้ง 2 แบบเนี่ยอ่านว่ายังไงกันบ้าง แต่ที่สำคัญเลยค่ะ เวลาที่เราบอกจำนวนในการสั่งอาหารเนี่ยเราจะต้องใช้แบบเกาหลีนะคะ อย่างแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ เวลาที่เพื่อนๆไปร้านอาหารเนี่ยเราก็จะต้องบอกพนักงานใช่ไหมคะว่าเรามากันกี่คนแล้วก็จะนั่งกี่ที่ และในการบอกจำนวนคนนี้นะคะ เราก็จะใช้โครงสร้างประโยคนี้ค่ะ ตัวเลขจำนวนคนนะคะ บวกกับ 명입니다 명입니다 ยกตัวอย่างเช่น 다섯 명입니다 다섯 명입니다 นั่นก็แปลว่าเรามากัน 5 คนนั่นเองค่ะ พอได้ที่นั่งแล้วเราก็ต้องสั่งอาหารกันใช่ไหมคะ แล้วการสั่งอาหารก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ แค่บอกชื่ออาหารนะคะ ตามด้วย 주세요 주세요 ยกตัวอย่างเช่น 떡볶이 주세요 떡볶이 주세요 ซึ่งก็มีความหมายว่าขอต๊อกโบกิด้วยค่ะ ขยับขึ้นมาขั้นสูงกันอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะบอกจำนวนของอาหาร หรือว่าเครื่องดื่มที่เราจะสั่งเนี่ย เราจะใช้ในรูปประโยคที่ว่าชื่ออาหารหรือเครื่องดื่มนะคะ บวกกับจำนวนตัวเลขนะคะ แล้วก็บวกด้วย 주세요 주세요 ยกตัวอย่างเช่นนะคะ 콜라 세 개 주세요 콜라 세 개 주세요 ซึ่งก็มีความหมายว่าขอโคลา3ที่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะประโยคพื้นฐานที่เรียนกันไปในวันนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ เพื่อนๆจะต้องไปท่องการใช้ตัวเลขทั้งสองแบบในภาษาเกาหลีเนี่ยให้ขึ้นใจซะก่อนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเอามาใช้กับประโยคที่แพรสอนไปในวันนี้ไม่ได้นะคะ